ตกใจไหม ตอนโทรมา
ตกตกใจเหมือนกันเพราะไม่เคยมีใครมาหา
เหรอ
แม่เป็นคนพูดน้อย
พูดน้อยอืมใช่มั้ง
ไม่ไม่ยุ่งกับใคร
อืม
ก็อยู่กันแบบ อย่างเงี้ย เงียบ
อืมแม่ไม่พูดถึงปัญหาอะไรเลยเนาะ
อือฮึ
แม่ไม่แตะปัญหาไม่แตะอะไรที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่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 ไปยุ่งเรื่องเขาทำไม <chuckles> ปัญหาเราก็พอละ
อืม ดีแล้วแม่ดีแล้วดีแล้ว
ไม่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  ต่างคนต่างอยู่ละ
อืม ดีดีมากเลยครับนะเราก็จะได้สบายใจนะ
จ้าจ้า
เราเอาลูกอย่างเดียวปัญหาเราวางไว้ข้างหลังนะ
อ่า ใช่ใช่
ครับผม อยากเจอลูกไหมล่ะ
ก็อยากเจอ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ทำยังไง
ลูกอยู่โคราชอ๋อ
ตอนนี้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอปากช่องป่ะสีคิ้วป่ะ เห็นว่าพ่อ
อยู่ที่ไหนสีคิ้ว
เห็นพ่อเขาว่า ประจำการอยู่ ลำตะคองอ่ะ
อ๋อ อ๋อคือพ่อเขามาไอมาปลูกบ้านใหม่
อ่าอ่า
ให้ให้แม่เขาให้ย่า
อ่าอ่าใช่ใช่
อยู่ที่สีคิ้วครับ
อ่าใช่
ไปหาลูกชายไหม พรุ่งนี้ไปหาลูกชายไหม
ไปยังไงอ่ะ
เต้ยพาไปไปกับเต้ยนี่แหละ
อยู่ที่ไหน
สีคิ้วนะไปสีคิ้ว
สีคิ้วแล้ว
เดี๋ยวมารับไงมารับแม่แล้วก็ไปสีคิ้ว
อ๋อ
พรุ่งนี้มารับไปเซอร์ไพรส์ลูกชายกันไปหาลูกชายกัน
ก็ได้
เนาะ ได้เลยเหรอ
ได้
เหรอ
แม่มีขัดอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ
ปกติก็ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
เป็นแม่โอเคใช่ไหมครับหมายถึงถ้าเรา
เออ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปได้
จะไป
ครอบครัวใหม่ครอบครัวใหม่แม่ไม่ติดใช่ไหม
ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะโทรแจ้งพี่สาวเขาด้วย
อ๋อโอเคพี่สาวเขาคงดีใจนะพี่สาวเขาเคยพูดถึงลูกบ้างไหมเอ้ยเคยพูดถึงน้องอยากเจอน้องบ้างไหม
ก็พูดตอนที่ตอนที่เขาอยู่กลางดงเขาก็พูดถึง
ใช่เขาบอกว่าเขาเหมือนเคยพี่ตุ้ยเขาพยายาม search หาชื่อ Facebook
อ่า
อ๋อเหรอเอ้ยเมื่อวานเขาไม่เล่าเรื่องนี้ให้เต้ยฟังไง
เออแต่เขาเขา เขาไม่ไม่คือพยายามคุยเสร็จแล้วแล้วเหมือนก็ขาดการติดต่อไปอ่ะ
อ๋
อ่าอ่าใช่
ไม่ทันได้นัดเจอกันอะไร
อ
ใช่
อย่างเงี้ย
เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆดีใจมากๆที่ได้เจอวันนี้นะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า